สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและแฟนบอลทั้งหลายค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กสเตเดียมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกท่านทราบค่ะ ฟุตบอลโลก 2018 เหลืออีกแค่ 2 นัดเท่านั้นค่ะ ในวันนี้วันเสาร์นี้ก็เป็นวันนัดเขาเรียกว่าชิงที่ 3 นะคะไม่รู้ว่าเรียกเป็นการจัดอันดับ หรือว่านัดชิงที่ 3 ดี เพราะไม่เป็นอันดับที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะชิงนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ข้างหลังนะคะ ก็เป็นแฟนบอลของทั้งสองทีม ซึ่งแล้วก็ชาว local นี่แหละ ชาวรัสเซียนี่แหละ คือตั๋วนัดนี้ต้องบอกเลยว่าก็มีการจำหน่ายกันในเมืองก็เห็นอยู่นะคะ เพราะว่าพอ กลายเป็นชิงที่ 3 ซะแล้วบางคนก็ไม่อยากดูค่ะ แต่ว่าจากบรรยากาศที่เมื่อช่วงเที่ยงถึงบ่ายๆของที่นี่ตามเวลาท้องถิ่นนะคะ ตอนนี้ ก็ คนน้อยแล้วก็ค่อนข้างเงียบเนี่ย แต่พอใกล้เกมการแข่งขันจะเริ่มตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณแค่ชั่วโมงเศษๆเนี่ย ผู้คนก็หลั่งไหลกันมาค่ะ ทางสนามนี้นะคะ เขาจะบังคับว่าแฟนบอลเนี่ยจะเข้ามาทางเดียวก็คือออกจากเมโทรเดินมา แล้วก็ยาวเลยค่ะ เป็นกิโลฮะกว่าจะถึงสนามนะคะ ขากลับก็เป็นแบบนี้ค่ะ มันจะมีกี่ประตูก็แล้วแต่แต่ว่า <laughs> เขาจะกั้นให้เป็นมาไปในทางเดียวกันเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย พูดอย่างนั้นดีกว่านะคะ โดยเฉพาะวันนี้เป็นกองเชียร์อังกฤษ ซึ่งยังไม่เห็นว่ามากันเยอะขนาดไหนนะคะ เพราะว่าต้องรอเข้าไปดูก่อนว่าตอนอยู่ในสนามแล้วถึงจะเห็นนะคะ เราจึงจะได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งเรามาเดินไปดูบรรยากาศของแฟนๆกันบ้างค่ะ เพราะว่าวันนี้ในสนามนี้ก็ทำให้บรรยากาศมันพลอย เงียบไปด้วยค่ะ ปกตินี่จะมีการเปิดเพลง มีจับกลุ่มแดนกันตามประสานะคะ พอกลายเป็นแมตช์จัดอันดับ ก็มีความเหงาอยู่บ้าง เอ๊ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแฟนสกอตแลนด์นิดนึง Excuse me, just to have some comments about the game from Scotland.
Yes.
Yes, okay. เราเจอแฟนสกอตแลนด์ ซึ่งแฟนสกอตแลนด์นั้นเป็นชาติที่ดีใจอย่างสูงสุด ก็ว่าได้เมื่อทีมชาติอังกฤษตกรอบรองชนะเลิศนะคะ So how do you see
Oh.
so what is your opinion about this England team or their
We
performance in
don't understand what all the fuss is about.
the World Cup?
England have played two decent teams and got beat easily by both of them.
<laughs> Okay, so everybody in Scotland is happy with the disqualification of England.
This is as far as they should have got.
<laughs> Okay, so and what do you expect about the game today?
Yeah.
Belgium to win.
England, Belgium to win.
Yeah.
Okay, <laughs> thank you very much.
Quite easily.
<laughs> นี่คือสกอตแท้นะผมว่าวันนี้ขอให้เบลเยียมชนะง่ายๆนะคะ ก็สำเนียงอาจจะฟังยากนิดนึงนะคะ ซึ่ง ก็เราคงได้เห็นคลิปกันประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ว่าที่ผ่านมาพอ วันที่ อังกฤษตกรอบนี่เรียกว่าเฮกันทั้งสกอตแลนด์เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวลองไปดูอากาศตอนนี้ร้อนร้อนแล้วนะคะ คือเมื่อช่วงหลังเที่ยงเนี่ยแถบนี้ซึ่งถือว่าอยู่เป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งที่เขาเชื่อมมาถึงกันเนี่ย เมื่อช่วงหลังเที่ยงที่นี่ฝนตกแต่ในเมืองไม่ตกนะคะ ตอนนั้นก็เย็นๆอยู่ แต่ตอนนี้ก็จะกลับมาใกล้ 30 องศาอีกแล้ว ซึ่งสภาพอากาศที่เมืองอย่างเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กซึ่งมีลักษณะเป็นเกาะเนี่ยมัน คาดเดาไม่ได้ค่ะ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เดี๋ยวก็จะฝนจะร้อนจะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอตกคืนถึงจะค่อยเย็นสบายหน่อยนะคะ เห็นอะไรเหลืองๆ เราลงมาดูหน่อย อ๋อ มีแฟนสวีเดน เกมในวันนี้นะคะ ทั้งสองทีมเนี่ยโค้ชเนี่ยก็ยังให้สัมภาษณ์ในทางที่เป็นบวกนะคะ ว่าถ้าชนะได้ก็จะถือเป็นผลงานที่เยี่ยมยอดนะคะ โดยเฉพาะทางเซาเกตเองเนี่ยก็บอกว่าจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ คือถ้าไม่นับ generation แกสคอยนะคะ ทีมชาติอังกฤษก็จะไม่ได้มาถึงขนาดนี้นานแล้วนะคะ ทางเบลเยียมนั้นก็ปี 1986 ที่เป็นผลงานดีที่สุดก็ได้แค่ อันดับ 4 นะคะ จากการแพ้ฝรั่งเศส วันนี้ถ้าได้อันดับ 3 ก็ถือเป็นก็เรียกว่ามิติใหม่ หรือคือผลงานที่ดีขึ้น หรือดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลบ้านเขาเหมือนกันค่ะ เราก็ยังไม่ค่อยเห็น คือแฟนเบลเยียมคราวที่แล้วก็มากันน้อย วันนี้ต้องดูว่า จะเป็นเบลเยียมแท้หรือเป็นรัสเซียกันแน่นะคะ มีการตั้งข้อสังเกตกันค่ะ จากสื่อชาติต่างๆนะคะว่า หลังจากที่อังกฤษ ตกรอบตัดเชือกเนี่ย คือจากที่เคยลุมกระหน่ำด่าค่ะ ตอนนี้ ก็เป็นเสียงเดียวกันกับแฟนบอลนะคะ ว่าทุกคนก็ภูมิใจที่ลูกทีมของเซาเกตทำมาได้ถึงขนาดนี้นะคะ ในสนามเนี่ย เบียร์ที่จำหน่ายนี่ก็เป็นแบบไร้แอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่าเราก็พยายามจะไม่โฉบไปแถวนั้นดีกว่า อันนี้มีอาม่าสองคน <laughs> ไม่เชิงอาม่านะ ถ้าแต่งอย่างนี้คือรัสเซียแน่นอนนะคะ คิดว่าจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องแน่ๆ อันนี้มาแต่เต็มยศเลยนะ ใส่กระบัง มีกระบังมาอย่างเงี้ย คือแฟนรัสเซียแน่นอนไม่ต้องไปถาม ต่อให้ทาหน้าเป็นสีอะไรก็เถอะ ตอนนี้แทบจะ เจอแต่เบลเยียมเทียมอยู่นะคะ แฟนบราซิลนี่คือเขาว่างงานหรือเขาอะไรไม่รู้ ในเมืองก็ยังเห็นอยู่ หรือว่าซื้อชิงที่3ไว้ด้วย <laughs> ยังไม่กลับบราซิลยังไม่กลับอ้าว
Дорогие друзья, мы рады приветствовать всех фанатов футбола здесь, в Санкт-Петербург-арене.
หากองเชียร์อังกฤษ
И сегодня крутое шоу, крутой матч.
ที่จับเป็น กลุ่มพอจะชวนพูด คุยไม่ได้เลย
Мы, конечно же, всем Барбергарден болеем за
เพราะเมื่อกี้ รวมกลุ่มอยู่ตามข้างทางแต่เผอิญกินเก๊กฮวยกันอยู่นะคะ
красивый, интересный, классный, захватывающий восхитительный футбол. Dear ladies and gentlemen, we are pleased to welcome you here at St. Petersburg Arena Stadium. And today will be the great game, and we, with all our Barbier Garden team, that's on the good football, wonderful football, good game,
เจอบราซิลอีกแล้ว
exciting moments. And for now, you can participate in our game.
ตอนนี้เห็นแต่บราซิลกับรัสเซียนะคะ
All you gotta do
แล้วก็เอเชียเนี่ยมากันพอสมควรเห็นแต่ในรถไฟใต้ดินนะคะ ก็เป็นมีพกธงทีมชาติอังกฤษมาด้วย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าแถวบ้านเราเนี่ยติดตามทีมชาติอังกฤษกันเยอะทีเดียวค่ะ อันนี้นะคะก็ยังตรวจกันอยู่ อันนี้เป็นประตูที่เขาจะเปิดให้เข้าออก อยู่ทางเดียว ไปดูพวกที่มีของเล่นกันหน่อย เป็นบราซิลอีกแล้ว หรือเปล่า เดี๋ยวขอดู หรือจะรัสเซีย อันนี้รัสเซียแล้ว อันนี้คู่นี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ชวนกันมาดูบอล เนี่ย เอเชียนี่เจอเยอะเลยนะคะ เชียร์ทุกทีมฮะ ทามาซ้ายขวาสามทีม ทีมชาติตัวเองด้วย นี่ถ้าไม่เจอแฟนเบลเยียมเป็นกลุ่มก้อนเลยค่ะ อาสาสมัครที่สนามนี้วันนี้ก็จะหน้าตายิ้มแย้มหน่อยนะคะ ตั้งแต่ใน media center แล้วมี ล่ำลา ขอบคุณทักทายกัน เพราะเดี๋ยวพวกนี้ถ้าเหมือนบางสนามที่เคยเจอมานะคะ ตอนวันจบการแข่งขันของแต่ละสนามนั้นๆเนี่ยเขาก็จะมีของกลับบ้านนะ อาสาสมัครก็จะทยอยกัน อันนี้ก็เข้าคิวต่อ ถ่ายรูปกับเจ้าซาปิวาก้า ในเวลาเดียวกันนี้นะคะทางสนาม ลุชนิกี้ค่ะก็มีการ แถลงข่าวของทั้งสองทีมนะคะแต่ช่วงนี้เรา ลืมไปเลย ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนนะคะ Nescafe Blend and Brew กาแฟของคอบอลหอมอร่อยเกินห้ามใจนะคะ เหลืออีกพรุ่งนี้อีก1วันนะคะที่แฟนๆสามารถจะส่งมาชิงโชคนะคะเพื่อลุ้นมาท่องเที่ยวรัสเซียอย่างที่เราได้มากันเนี่ยนะคะซึ่งเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่น่าเที่ยวมากๆเลย ก็ใช้ซองเปล่า5ซองนะคะรถใดก็ได้แล้วก็ส่งมาชิงโชคกันค่ะติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ของ Nescafe Blend and Brew นะคะเดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศกันอีกหน่อยแล้วเราค่อยดูว่ารายชื่อใกล้จะออกหรือยังเพราะว่ามีการคาดเดากันมากว่าอาจจะเอาตัวสำรองลงเล่นอะไรพวกนี้นะคะแต่ทางเบลเยียมเขาไม่คิดอย่างนั้นนะคะทาง โรเบโตมาร์ติเนสเขาก็บอกว่า เอาจริงนะคะต้องมาดูว่าเอาจริงไหม เบลเยียมเอาจริง จริงพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราดูรายชื่อกันนิดนึงเพราะรู้สึกว่าทางอังกฤษ จะเปลี่ยนผู้เล่นเยอะทีเดียวนะคะส่วนทางเบลเยียมก็มีโตมาเมอร์นิเย่ที่กลับมานะคะแล้วก็ส่งยูริติลมันลงสนามค่ะ รอสักครู่นะคะ มาแล้ว ก็มีกุกตวนเดอไวเรลนะคะของเบลเยียมกองปานีแฟตองเกนเมอร์นิเย่ติเลมันวิเซลชัตลี่เดอบรอยอาซาลูกากูเรียกได้ว่าเบลเยียมนี่เอาจริงนะ กำลังพยักหน้ากับน้องเจ้าเสือเตี้ยนะคะวิษณุพรศรีมาซึ่งวันนี้เป็นช่างภาพจำเป็นของเรานะคะส่วนทางอังกฤษ ก็มีพิกฟอร์ด โรสสโตนแม็กไกวร์ ทริปเปียโจนส์เดลฟไดเออร์ลอฟตัสชีก เคนแล้วก็สเตอร์ลิงนะคะสเตอร์ลิงนี่ยังเป็นขวัญใจคนเดิมของแกเรตเซาเกตนะคะ ก็ถ้าดูอย่างนี้ทรงนี้ก็เบลเยียมก็น่าจะ คิดว่าน่าจะจริงจังกว่าเดี๋ยวเราดูกันว่าบทสรุปของทั้งสองทีมจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าถ้าเบลเยียมได้อันดับ3เนี่ยเขาก็ถือว่า พอใจแล้วในตอนนี้ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปหน่อย พูดถึงเบลเยียมแล้ววันนี้ก็เริ่มมีข่าวแรงขึ้นเรื่อยๆอีกนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เรอัลมาดริดออกมา แถลงการเป็นครั้งที่2นะคะว่าซัมเมอร์นี้ไม่เอาเนย์มาร์คืออย่าลืมคำว่าซัมเมอร์นี้นะคะเพราะแปลว่าอนาคตยังไม่แน่ ซึ่งการที่ เรอัลมาดริดจะซื้อเนย์มาร์ในปีนี้เลยเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากอยู่แล้วนะคะ และตอนนี้ก็จะโฟกัสไปที่พระเอกของทีมชาติเบลเยียมค่ะเอเดนอาซานะคะ วันนี้ข่าวก็จะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะยิ่งพอตัดโอกาสที่เนย์มาร์จะย้ายในซัมเมอร์นี้จากเปแอสเชแล้วเนี่ยก็ต้องเขาคนนี้แหละค่ะ เดี๋ยวมาดูนี่หน่อย นี่คือยังไง รัสเซียยุคไหน เดี๋ยว นี่แทบจะถวายคารวะอ๋อ นี่คือ มาในนาม <laughs> โอ้พระเจ้าก็ล้อ เดี๋ยวนะ
Второй этаж есть у кого? Нет, нет.
ขายดีเลย ถ้าแต่งยอมลงทุนแต่งตัวมาขนาดนี้นี่จะมีคนถ่ายรูปด้วยเยอะเลย
Anyone who have the message?
ต้องถือว่าพยายามมากเพราะอากาศมันร้อนนะคะ
Anyone who complete correctly? Кто-нибудь, кто правильно выполнил задание? 5 из 5 нужно.
И сегодня у нас на стенде все наши активности только территория смешны. Мы играем в фан-игру, очень интересная активность. Мы распечатываем футбольные селфи, и мы играем в виртуальный футбол. Все это на стенде Hyundai. Мы вас очень ждем в гости, чтобы скоротать время до игры. Все активности абсолютно бесплатные, наоборот, мы дарим вам призы. Ну а палки-стучалки дарим всем, кто подойдет к нам на ресепшн. В подарок, просто так, заходите. Кстати, на ресепшн оформляют такие браслетики, как у меня беленькие. С этим браслетиком вы сможете у нас на стенде распечатать футбольное селфи, поиграть в виртуальный футбол и в фан-игру.
มาดูอัน
Все это на стенде Hyundai.
นี้ วาดลวดลายนิดนึง
Заходите. Особенно ждем болельщиков сборной России.
เอ๊ะปกติมันต้องมาเป็นคู่นะ เคยเห็นที่สนามอื่นไม่ได้มาคนเดียว เจอแต่ชาวรัสเซียค่ะวันนี้ ในเมืองก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ที่เดินเล่นซึ่งเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนั้นกลางยามค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าเดินได้ทั้งคืนจริงๆ เขาถึงบอกว่าเป็นเมืองที่ไม่หลับไหล เพราะยิ่งกลางคืนคนยิ่งเยอะไม่ทราบ ว่าทำไมไม่หลับไม่นอนกันนะฮะนี่มีอิงเกอร์แลนด์อยู่กลุ่มหนึ่ง